สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะพามาไกด์พรีวิวตัวละครตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็คือในส่วนของตัวน้อง Lan Yan หรือคือน้องหลานเอง ก็จะมาเป็นตัวละคร 4 ดาวตัวใหม่เลยของ patch หน้า 5.3 แถมที่สำคัญฮะตัวละครตัวนี้มีแจกฟรีเพื่อนเนี่ยไปเลือกได้อยู่ที่ 1 ตัวละครด้วยกันฮะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะพามาไกด์กัน สกิล ความสามารถ พรสวรรค์กลุ่มดาวทำอะไรบ้าง รวมไปถึงจะมีไกด์แนวทางการปั้น ใส่อาวุธ ใส่ อาร์ติแฟค รวมไปถึงแนวทางการเล่นการจัดทีมของตัวละครน้อง Lan Yan ด้วยนะฮะ เช่นเคยเลยก่อนมาชมกันก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมเลยฮะ ในส่วนหัวข้อแรกเลยฮะผมพามาดูกันที่ข้อมูลพื้นฐานของตัวละคร Lan Yan กันเลย ก็จะมาเป็นตัวละคร 4 ดาว และก็เป็นตัวละครธาตุลมนะฮะตัวละครตัวนี้จะเป็นในส่วนของอาวุธสื่อเวทด้วย และก็เช่นเคยฮะทางด้านขวามือตรงนี้เป็นค่า stat อัพตันแล้วที่เรียว 90 เนาะเลือดอยู่ที่ราวๆ 9,200 พลังโจมตี 251 พลังป้องกัน 580 ฮะแล้วก็ตัวละครน้องหลานเนี่ยจะเติบโตเป็นโบนัสค่า ATK เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 24% อัพตันแล้วเลเวล 90 เนาะแล้วก็เช่นเคยเลยฮะของอัพด้านล่างตรงนี้ ทั้งของเลื่อนขั้นของอัพพรสวรรค์ทั้งหมดนะฮะสามารถไปฟาร์มรอได้แล้ว ยกเว้นแต่ว่าจะต้องใช้บอสรายสัปดาห์ที่เป็นบอสตัวใหม่ของ patch 5.3 เนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่สกิลแล้วก็พรสวรรค์ของตัวละคร Lan Yan กันนะฮะเริ่มดูกันที่การโจมตีปกติเนาะการโจมตีปกติตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้พิเศษเลย เป็นการโจมตีต่อเนื่องอยู่ที่ 4 ครั้ง แล้วก็ damage ต่างๆฮะจะเป็นความเสียหายธาตุลม แล้วก็แอนิเมชันของน้องเนี่ยจะเป็นการใช้ตัวของกงจักรคู่ในการฟันแล้วก็โจมตีศัตรูด้วยนะฮะถัดมาเรามาดูที่สกิลไฮไลท์หรือว่าทีเด็ดเลยฮะก็คือในส่วนของสกิลธาตุสกิลธาตุเนี่ยเราสามารถกดได้อยู่ที่ 2 รูปแบบฮะก็คือการกดแตะจะเป็นการเปิดโล่แล้วก็พุ่งเข้าใส่ศัตรูเลย ถ้าเกิดเป็นการกดค้างเนี่ยจะเหมือนกันฮะเพียงแต่ว่าเราสามารถเล็งทิศทางได้ อย่างเช่นฮะเราสามารถเล็งไปข้างบนฟ้าเล็งไปข้างหน้า แล้วตัวละครเนี่ยจะพุ่งไปด้านหน้าด้วยทำให้ฮะเราสามารถใช้ในการปีนโค้งปีนเขาขึ้นที่สูงได้ ก็เสียไปคล้ายกันเลยกับตัวของสกิลธาตุตัวของพี่แต้มอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งตรงนี้นะฮะหากเรากดใช้งานสกิลเรียบร้อยแล้ว จะเป็นการเปิดโล่ ซึ่งโล่ตรงนี้จะเป็นโล่ธาตุลมเนาะซึ่งเราสามารถฮะดูดซับความเสียหายที่เป็นธาตุลมเนี่ยก็คือการ damage ลมได้ 250% ด้วยกันฮะแล้วก็โล่สำคัญเลยจะหนาตามค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วแค่นี้ไม่พอนะฮะถ้าเกิดว่าเราทำการกดสกิลแล้วพุ่งไปแล้วเนี่ยเปิดโล่แล้ว แล้วมันไปโดนศัตรูนะฮะตัวของน้อง Lan Yan เนี่ยจะทำการกระโดดขึ้นกลางอากาศบนฟ้า และถ้าเกิดว่าเราทำการกดจ่าย skill อีกหนึ่งครั้ง หรือว่ากดการโจมตีปกติก็ได้ฮะแล้วแต่เลยจะมีการขว้างตัวของกงจักรใส่มอนด้วย ซึ่งก็จากตรงนี้จะเป็นการขว้างแล้วก็ทำ damage ใส่มอนอยู่ที่ 2 ครั้งด้วยกัน ก็สร้างเป็นความเสียหาย damage ธาตุลมฮะซึ่งตัวคูณผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เยอะมาก อัพตังอยู่ที่ราวๆเกือบ200 อะไรประมาณนี้ฮะซึ่ง skill ธาตุเนี่ยจะมีได้เวลาต่อเนื่องของโล่อยู่ที่ 12.5 วินาทีก็ถือว่าพอใช้งานได้เลยฮะแต่ว่า cooldown เนี่ยมันจะไม่ชนกันเนาะ cooldown อยู่ที่ 16 วินั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปในส่วนของ skill ท่าไม้ตายนะฮะ อันนี้เข้าใจง่ายเลย ก็จะเป็นการ burst สร้างความเสียหายธาตุลมวงกว้างตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการรวบด้วย แต่ว่าการรวบเนี่ยมันรวบไม่ได้เยอะมากฮะรวบศัตรูใกล้เคียงเล็กน้อย เข้ามาอยู่ด้วยกันฮะ แล้วก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทำ damage ต่อเนื่องอยู่ที่ 3 ครั้งด้วยกัน ตัวคูณถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะ ตัวคูณก็ตกราวๆอยู่ที่ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มัน 3 ครั้งด้วย รวมก็ค่อนข้างหลายพันอยู่นะฮะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 15 วินาที พลังธาตุก็อยู่ที่ 60 หน่วย ulti ก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีอะไรเป็นเสร็จเลยนะ เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะทีนี้ต่อไปนะครับผมพามาดูที่ Passive Skill หรือว่าพรสวรรค์ติดตัวกันบ้าง ผมบอกแล้วว่าก็มีอันแจมๆอยู่เหมือนกันฮะ อันแรกเลยช่วยในเรื่องของการสำรวจ map แล้วกันเนาะ ตัวของ Lan Yan เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี Lan Yan อยู่ในทีมนะฮะ เราไปเจอ monster จำพวกสิ่งมีชีวิตฮะ อย่างเช่นผีเสื้อที่เราชอบเก็บมา craft ตัวของเรซินเนี่ยมันก็จะไม่บินหนีเราแล้ว เราจะวิ่งเก็บเดินเก็บได้ง่ายๆ สบายๆเลยเนาะ ถัดไปฮะเรามาดูที่อีกพรสวรรค์หนึ่งกันบ้างฮะ ถ้าเกิดว่าเราทำการกด skill พุ่งตัวในส่วนของ skill ธาตุไปนะฮะตรงนี้โจมตีโดนเป้าหมาย แล้วมันดันฮะไปติดธาตุต่างๆ อย่างเช่นฮะธาตุน้ำธาตุไฟ น้ำแข็งหรือไฟฟ้าก็ตามตรงนี้ มันจะมีการเปลี่ยนโล่จากโล่ลมเนี่ยกลายเป็นโล่ธาตุนั้นๆ แล้วก็จะมีการกัน 250% ตามธาตุด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วแค่นี้ไม่พอนะฮะตัวของกงจักรของเราถ้าเกิดว่าทำการขว้างไปแล้ว มันจะมีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามธาตุที่เกี่ยวข้องด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ย buff อยู่ที่ 50% ของความเสียหายเดิมเลยฮะหรือก็คือกงจักรเราเนี่ยจะแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับพรสวรรค์อันสุดท้ายกันแล้ว ก็จะมีการเพิ่มตัวของโบนัสความเสียหาย skill ธาตุแล้วก็ท่าไม้ตายนะฮะโดยค่าที่เพิ่มขึ้นก็ตามไปเลย 309% 774% ที่ในส่วนของ ulti นะฮะของค่าชมธาตุตัวละคร Lan Yan เอง เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเรามีตัวของชมันธาตุเยอะตัวของ damage ธาตุไม่ตาย damage skill ธาตุก็จะแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้มาสายชมันธาตุก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเนาะแต่ว่าอย่าลืมตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้โลหนา ก็ต้องทำค่าพลังโจมตีนั่นเองเนาะในส่วนความสามารถของตัวละครน้อง Lan Yan คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เรียกว่าเป็นตัวละครเปิดโล่ที่ค่อนข้างดีเลยโล่สีดาวของน้องเนี่ยจัดว่าค่อนข้างหนาพอสมควรฮะถัดมาผมจะพามาดูกันที่กลุ่มดาวกลุ่มดาวไหนเก่งกลุ่มดาวไหนน่าสนใจควรจะเก็บไว้นะฮะเริ่มดูกันที่ C1 กันเลยดีกว่า C1 เนี่ยหลังจากเราทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงธาตุจากตัวของพรสวรรค์ติดตัวที่มีในส่วนของการโล่เปลี่ยนธาตุไปแล้วนะฮะตรงนี้ตัวของ Lan Yan เนี่ยจะขว้างกงจักรเพิ่มเติมใส่ตัวเพิ่มขึ้นอีก1ห่วงด้วยกันอันนี้ก็ช่วยในการเติม damage ได้เล็กน้อยนะฮะถัดมาเรามาดูที่ C2 กันบ้าง C2 บอกว่าค่อนข้างเด็ดเลยฮะในระหว่างที่โล่ของเราเนี่ยยังคงอยู่นะฮะเมื่อตัวละครในสนามของเราทำการกดโจมตีปกติ และก็สร้างความเสียหายได้ในตรงนี้จะมีการฟื้นฟูปริมาณดูดซับของโล่ฮะ 40% และก็สามารถฟื้นฟูฮะได้สูงสุดฮะตามจำนวนสูงสุดที่โล่เราทำได้เช่นฮะโล่เราเก็บได้10,000เราโดนตีลดไปแล้วเราติดเอฟเฟกต์ตรงนี้ก็มีโอกาสฟื้นฟูมาเต็มอยู่ที่ 10,000 อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เอฟเฟกต์เกิดขึ้นได้ทุกๆ1ครั้ง2วิธีเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเรามีการโจมตีปกติเก็บ buff ตรงนี้เรื่อยๆเราจะมีโล่ตลอดครบระยะเวลาคือโล่เนี่ยน่าจะไม่แตกแน่ๆอย่างแน่นอนฮะเรียกว่า C2 เป็น C ที่ดีมากๆเนาะแล้วก็ต่อไป C3 นะฮะเพิ่มเลเวล skill ธาตุขึ้น3เลเวลแล้วก็ต่อไปที่ C4 เนาะภายในเวลา 12 เวทีหลังจากเราใช้งานท่าไม้ตายนะฮะตัวละครทั้งหมดในทีมจะได้ค่าชำนาญธาตุฮะ60 หน่วยหรือคือทำการกดใช้งานท่าไม้ตายจะ buff ค่าชำนาญธาตุทั้งตี้60 หน่วยนั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไปที่ C5 ฮะเพิ่มเลเวล skill ท่าไม้ตาย3เลเวลแล้วก็จบที่ C6 จบแบบง่ายๆเลยฮะจำนวนครั้งในการใช้งาน skill ธาตุจะเพิ่มขึ้นอีก1ครั้งถ้าก็ว่าเราสามารถกดครั้งหนึ่งแล้วพอโล่เราหมดฮะเราสลับตัวมากดได้อีก1ครั้งเราก็จะมี skill ธาตุใช้งานตลอดเวลามีโล่ใช้แทบจะตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ฮะและโล่เนี่ยไม่แตกก่อนหนาอยู่แล้วจาก C2 ด้วยก็เรียกว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากเนาะคร่าวๆตัวของน้อง Lan Yan ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวค่อนข้างเชียร์มากๆต่ำๆเนี่ยไปให้ถึง C2 ฮะโล่น้อยใช้งานได้ดีมากๆเช่นเดียวกันหรือใครเนี่ยอยากจะได้ตัวของน้องเปิดโล่ได้แล้วก็แถม buff ไปด้วยก็เชียร์ว่าไปทัก C4 buff ชาวธาตุทั้งปาร์ตี้60 หน่วยก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่นั่นเองเนาะในส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็น skill ทั้งหมดแล้วของตัวน้อง Lan Yan เนาะเดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูกันที่จุดเด่นตำแหน่งรวมไปถึงแนวทางการจัดทีมของตัวละครน้องหลานกันบ้างฮะเริ่มดูกันที่จุดเด่นแล้วก็ตำแหน่งก่อนเลยจากภาพตรงนี้เลยนะฮะแน่นอนฮะน้องมาเป็นตำแหน่งของตัวละคร sup เปิดโล่ซึ่งตรงนี้ดีมากคือสามารถ buff เพื่อนได้ใครที่มีตัวของ C4 เนาะ buff ชนะธาตุได้แล้วก็ตัวของ debuff เนี่ยเราสามารถใช้ตัวของน้องใส่แฟกลมลดต้านทานได้เช่นเดียวกันฮะแล้วก็โล่เนี่ยผมบอกว่าเป็นโล่ธาตุที่ค่อนข้างหนาอย่างเช่นฮะเราไปเจอ monster ที่มีการใช้ธงใช้ธาตุไฟ เราดูดธาตุไฟมาได้เราเนี่ยโล่ของเราเนี่ยจะหนามากและโล่ของเราฮะสามารถเปลี่ยนเป็นธาตุอื่นๆได้ถ้ากับว่าโล่เราเนี่ยจะหนาค่อนข้างมากถ้าเกิดไปเจอ monster ตีธาตุเดียวกันกับโล่เรานะฮะและก็โล่เราถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนธาตุไม่ได้แต่ว่าตัวคงตัวคูณเนี่ยอัด ATK มาเยอะเรียกได้ว่าโล่หนาใช้งานได้พอสมควรเลยยิ่งใครที่มี C2 นะด้วยนะฮะและก็เรามีการรวบมอนเล็กน้อยด้วยจาก skill ท่าไม่ตายลดต้านทานจากแฟกซีลมก็สามารถทำได้นะครับเป็นตัวละคร support ลมอยู่แล้วและก็รวมถึงฮะยังมี buff จากตัวของ C4 ด้วยแล้วก็ damage เสริมเล็กน้อยฮะเพราะมีพรสวรรค์ที่ช่วยในการตัวคูณเพิ่ม damage ได้ก็ขายปั้นมาพอจะมีคงมี cri ก็พอเสริม damage ได้เหมือนกันนะฮะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นง่ายเนาะก็แค่ EQ สลับตัวออกฮะแล้วก็จัดปาร์ตี้ได้หลากหลายปาร์ตี้เนื่องจากเป็นตัวละครธาตุลมแล้วก็มีโล่ด้วยนะฮะซึ่งถัดมานะฮะผมพามาดูที่แนวทางการจัดทีมแล้วกันนะเราสามารถเอาตัวของน้องหลานเนี่ยเล่นคู่ตัวละคร damage ที่ต้องการโล่ได้หมดเลยอย่างเช่นฮะตัวของ Mavuika เกิดว่าใครอยากจะเล่นต้องการโล่จริงๆได้ลดต้านทานด้วยก็เล่นได้ฮะอเล็กชิโน่ฮะฮิวจากเพื่อนเนี่ยรับฮิวไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องการโล่มากตัวของน้องก็ช่วยได้หรือจะเป็นตัวของคอรินน้องก็ช่วยได้เหมือนกันเพราะคอรินเนี่ยไม่ต้องการถูกขัดจังหวะตอนยิงเนาะอันนี้ก็ดีเพราะว่าเป็นโล่ลมลดต้านทานได้อีกด้วยนะฮะหรือจะเล่นคู่ตัวละครนิววิเลตฮะลดต้านทานให้นิววิเลตด้วยนิวต้องการโล่ด้วยจะได้ไม่ล้มอันนี้ก็ดีเหมือนกันหรือแม้กระทั่งตัวของหูเต่าเลยได้ว่าตัวละคร DPS ฮะที่เป็นจากพวกธาตุต่างๆเนี่ยที่มันกระจายธาตุได้ก็คือเล่นคู่กับน้องได้ทั้งหมดเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งฮะเอาไปเล่นคู่กับตัวละคร sup DPS ต่างๆฮะที่เป็นจากพวกธาตุเราเอาไปโล่ให้เราเอาไปยืนสนามให้น้องเป็นตัวละคร driver ฮะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นธาตุลมที่เป็นสื่อเวทอยู่แล้วตีปกติก็สามารถตีได้ฮะอย่างเช่นฮะใครจะบิวเป็นน้องสายชมันธาตุได้ damage การกระจายนู่นนั่นด้วยแล้วก็ใช้น้องสี่ลมด้วยยืนสนามฮะเล่นตัวละคร sup หมดเลยอย่างเช่นทีมเนชั่นทีมตัวของเทเซอร์อะไรแบบนี้ผมคิดว่าน้องเนี่ยก็น่าจะสามารถเล่นแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะคร่าวๆในส่วนของเรื่องการจัดทีมแนวทางก็จะเป็นประมาณนี้ใครมีไอเดียทีมไหนเพิ่มเติมก็ลองมาแชร์ลองมาเมนกันได้ร่างคลิปนี้เนาะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะเราจะมาคุยถึงแนวทางการเล่นตัวละครตัวนี้เอาแบบสักเล็กน้อยแล้วกันฮะซึ่งตรงนี้ผมมองว่าแนวทางการเล่นมันเล่นได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วก็จัดตี้ตามที่เราคิดกันไว้ตามที่เราบอกกันไว้เมื่อกี้นี้ทั้งหมดเลยนะฮะเล่นกับตัวละคร damage ธาตุเนาะเอาตัวละคร damage ทำการแปะธาตุใส่ตัวของ monster ก่อนให้เรียบร้อยฮะสลับมาที่ตัวของน้องหรือว่าไป set up ตัวละครอื่นๆก่อนก็ได้ฮะแล้วก็เอาน้องมาทำการกระจายธาตุเพื่อลดต้านทานจากแฟกซีลมเนาะตรงนี้นะผมเชียร์ว่าให้เรากดใช้งานท่าไม่ตายก่อนก็ได้ฮะกด ulti ไปก่อนแล้วค่อยกด E ทำการโจมตีปากงจักรเรียบร้อยเปิดโล่เรียบร้อย ก็สลับตัวออกฮะไปเล่นตัวละคร DPS โล่น้องเนี่ยอยู่ที่ราวๆ12 วินาที ซึ่งผมมองว่าตัวละคร DPS ส่วนใหญ่เนี่ยเล่นกันราวๆ10 วินาที 10 กว่าต้นๆอยู่แล้ว โล่น้องก็อยู่เพียงพอการตัวละคร damage ของเพื่อนได้ยันครบอย่างแน่นอนฮะเพราะนั้นก็สามารถเล่นได้สบายๆพอเล่นเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยฮะทำการแปะธงแปะธาตุตัว damage ตัว sup ให้เรียบร้อยสลับมาน้องกด EQ หรือว่ากด QE ก็ได้เพื่อลดต้านทานเปิดโล่แล้วก็วน loop วน rotation แบบนี้เล่นได้สบายๆแล้วก็ง่ายมากๆเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่แนวทางการปั้นตัวของน้อง Lan Yan กันบ้าง เริ่มดูที่ตัวของอาวุธเลยฮะอาวุธที่ผมมองว่าดีสุดเหมาะสุด number one ฮะคืออาวุธของตัวยาย Citlali สามารถใช้งานได้ฮะเพราะว่าตัวของน้องเนี่ยเป็นธาตุลมอยู่แล้ว เล่นเป็นสายสมานธาตุได้เหมือนกัน แล้วก็เรามีตัวคูณเนาะที่แรงตามค่าสมานธาตุเพิ่ม damage ด้วย เพราะนั้นก็ถือว่าได้ใช้แน่ๆอันนี้คือได้ค่าสมานธาตุค่อนข้างเยอะฮะแล้วก็ตัวของน้องเนี่ยเปิดโล่ได้อยู่แล้ว มันจะเข้าเงื่อนไขตรงนี้เลย เราสามารถ buff ฮะตัวละครในสนามได้อีก อันนี้ถือว่าเป็นอันที่ผมเชียร์และก็เหมาะที่สุดใครบังเอิญไปเปิดดาบเทพไฟ แล้วมันหลุดอันนี้มาฮะรอให้น้องสามารถใช้งานได้เลยเนาะทีนี้ถัดไปฮะเรามาดูที่อันอื่นๆกันบ้างถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีประจำตัวของยายนะฮะจะมีอันอื่นใช้งานได้ก็ค่อนข้างเยอะเลย อย่างเช่นฮะ5ดาวดีๆเหมือนกันนะฮะคือตัวของตะเกียงนาฮิดะเนาะอย่างที่บอกไปฮะค่าสมรรถาใช้ได้ตะเกียงนาฮิดะก็มีการแจกสมรรถาทางปาร์ตี้ด้วยนะฮะหรือว่าใครจะเน้นโล่หนาไปเลยคืออัด ATK ไปเลยจะพวกอาวุธเซอร์เวย์ฮะที่ off หลัก off รองเนี่ยเป็น ATK หนักๆไปเลย ก็คือใช้งานได้ฮะอย่าง Memory of the Dust Donut Chocolate เนี่ยก็ใช้งานได้ หรือใครหลุดตัวของ Sky Atlas มา ATK ทั้งคู่อยากให้โล่หนา อันนี้ก็ใช้งานได้ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีอัน 5 ดาวเลย 4 ดาว number one ผมค่อนข้างเชียร์แล้วก็ใช้งานง่ายมาก ก็คืออันที่ 3 ตรงนี้ฮะ เป็น4ดาวที่ off หลัก off รองเนี่ยเป็นค่าพลังโจมตีได้โล่หนาด้วย ถ้าเกิดเวลากด skill ธาตุเราจะมีการฟื้นฟูค่าพลังงานเพิ่มขึ้น ก็ช่วยเราฮะวน rotation วน ulti ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยอันนี้ก็ดีฮะ หรือว่าใครไม่ซีเรียสจะกด Sacrificial ทำให้ตัวของ skill เรา reset ได้ เปิดโล่ได้บ่อยๆ สบายๆไปเลย ก็จะเป็นแซกก็ได้ ได้เป็นชมาธาตุไปตัวของน้องก็ถือว่าได้ใช้เหมือนกัน หรือเมื่อคนไหนฮะจะเอาไปปั่นพลังงานจะเป็นฟาวเนียก็คงสามารถใช้งานได้เหมือนกันเนาะ อื่นๆก็แล้วแต่แนวทางของเพื่อนเลยฮะ ถ้าเกิดเป็นอันแนะนำจะเชียร์เป็น 4 อันบนเนาะก็ของยายเนี่ยดีสุดอยู่แล้ว และจะพวก 5 ดาวต่างๆเนี่ยขายที่สายโล่หนา ATK ใช้งานได้หมดเลย 4 ดาวก็แล้วแต่เพื่อนๆมีเลยฮะใช้เป็น ATK ก็ได้ชำนาญก็ได้หรือว่าไม่ซีเรียสใช้เป็นฟาโวก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาถึงแนวทางการปั้น artifact กันแล้วเซต4ชิ้น Best in Slot เลยค่อนข้างเชียร์มากๆตัวละครธาตุลมเนี่ยตัว support เนี่ยใส่เป็น4ลมฮะเอาไปลดต้านทานธาตุต่างๆเชื่อว่าเซตนี้ดีสุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครเอาไปเล่นกับธาตุที่ไม่ได้มีการกระจายหรือว่ามีคนใส่ทางด้านของ4ลมให้อยู่แล้วต่างๆนานานะฮะก็ใช้เป็น4 no break ก็ได้ฮะ anti แล้วก็ buff ค่า ATK ไปอันนี้ก็ใช้งานได้หรือใครอยาก buff เป็นค่าชำนาญธาตุเป็น4 Instructor ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ฮะหรือว่าเซตต่างๆเลยใครอยากจะยำก็พวก ATK จะเอาโล่หนาก็ได้หรือใครขาดพลังงานจะยำ Emblem เข้ามาก็ได้หรือว่าใครเนี่ยไปสายชำนาญธาตุจะใช้งานไปเซตชำนาญธาตุก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันผมเชื่อว่า4ลมจะเล่นง่ายแล้วก็ครอบคลุมมากที่สุดเนาะแล้วก็ถัดไปนะฮะในส่วนของ Artifact of Luck เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปฮะมันเลือกเล่นได้2รูปแบบเลยใครอยากได้ตัวของโล่หนาอัดค่าพลังโจมตีฮะใครอยากได้ตัวของ damage ที่มีพรสวรรค์คูณตามค่าสมรรถธาตุหรือว่าเล่นเป็นสาย EM ไว้กระจงโทงกระจายธาตุเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะส่วนตัวค่อนข้างเชียร์เป็น ATK เน้นเปิดโล่หนาไปเลยก็จะเล่นได้ง่ายแล้วก็สบายเนาะนาฬิกาก็ใส่เป็นค่า ATK ได้เลยฮะส่วนช่องถ้วยก็เช่นเดียวกันฮะเป็น ATK ก็ได้เป็น EM ก็ได้แล้วแต่สายฮะช่องโหมดส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ให้ใส่เป็นค่า cri นะเพราะว่า ATK เนี่ยคิดว่าน่าจะมีพอให้โล่หนาแล้วยิ่งใครมีกลุ่มดาวด้วยน่าใช้งานเพียงพอแล้วฮะก็มีติด cri เอาไว้หน่อยไว้ติดตัวของฟาโวไว้เติมตัวของ damage เพราะว่าเราพอจะมี damage จากการเพิ่มตัวคูณจากค่าจำนวนธาตุด้วยก็ใส่ cri ไว้หน่อยก็ถือว่าค่อนข้างดีฮะออฟรองก็แล้วแต่สายเลยฮะใครเอาโล่หนาก็เน้นขา 5 ATK เป็นหลักฮะใครอยากได้ตัวของ damage เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยก็ลองหาเป็นค่าตัวของค่า EM หรือว่าค่า cri ก็ได้ฮะแล้วก็ค่าฟื้นฟูพลังงานผมเชื่อว่าควรจะทำให้เพียงพอนะฮะเชียร์ว่าทำอยู่ที่ราวๆสัก160 170 น่าจะวน rotation ได้ลื่นๆแล้วนะฮะในส่วนเรื่องการทำ artifact ตัวของน้อง Lan Yan คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะใครคิดเห็นยังไงบิวแบบไหนสายไหนเอาไว้ก็ลองมาแชร์ลองมาคอมเมนต์กันได้เช่นเดียวกันเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์ preview ตัวละคร Lan Yan ทั้งหมดเลยในคลิปนี้ก็ถือว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละคร4ดาวตัวใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยฮะหนึ่งเลยคือเราเนี่ยมีแจกสามารถแลกฟรีได้จากเทศกาลและทลายทุกคนอยู่แล้วก็เชียร์ว่าควรจะมีน้องเอาไว้นะฮะเพราะว่าน่าจะได้ใช้แน่ๆคือเป็นตัวละครธาตุลมลดต้านทานได้แถมเปิดโลได้โล่ของน้องเนี่ยจากที่เราคำนวณมาถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็หนาพอสมควรเลยนะฮะก็ตามที่ว่าเราเนี่ยอัด ATK ไว้แค่ไหนถ้าเกิดว่าใครมี C2 โล่เนี่ยน่าเล่นได้สบายๆยิ่งใครมี C6 ฮะคิดว่าน่าจะสามารถวนโล่ได้ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้แถมยังมี buff เรื่องของชำนาญแฟกซีลมลดต้านทานอีกฮะสีดาตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากหรือใครอยากจะฉีกฮะบิวไปทาง damage ตัวของตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะพอบิวได้เนื่องจากฮะเราเล่นเป็นสายสมันธาตุไว้กระจายธาตุได้แถมตัวคูณเนี่ยยังมี buff ฮะเรื่องของตามตัวคูณค่าชำนาญอีกฮะเรียกได้ว่า anti ก็มีตัวคูณค่อนข้างดีด้วยก็เรียกได้ว่าน่าจะพอเล่นได้ สบายๆเหมือนกัน แล้วแต่เลยครับเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นไปสายมีครีเอา damage นิดหน่อยหรือว่าจะไปโล่เลย อันนี้ก็แล้วแต่ลองมาแชร์กันได้เนาะใครจะเล่นเป็นสายไหนกันนะฮะคร่าวๆเอาเป็นประมาณนี้กันฮะเช่นเคยเลยก่อนจากกันไปเนาะขอฝากสปอนเซอร์ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครอยากเติมรอตัวของเทพไฟรอตัวของยายก็ตามนะฮะก็ไปเติมไปเลยผ่านทางร้าน Easy Card เนาะหรือว่าใครอยากได้ตัวของรหัสดองโรไว้สุ่มกาชามันๆนะฮะก็จะมีร้านปากิติโลเช่นเดียวกัน มีครบเลยทั้ง 3 เกมนะฮะ Genshin ลางดาว CC ก็ลองไปดูกันได้แปะไว้ให้ทั้งหมดแล้วละเอียดด้านล่างคลิปนี้เนาะเช่นเคยนะฮะรบกวนเพื่อนเนาะขอฝากกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย